สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้มีตัวปืนกระบอกนี้ Sig Sauer P229 Combat เอามาพูดคุยแล้วก็ทำรีวิวกันนะครับจับถือปืนตรวจสอบความปลอดภัยปลดแมกกาซีน ดึงสไลด์ ตรวจสอบทุกครั้งในการจับถืออาวุธปืนนะครับทำการลดนกลง เรียบร้อยนะครับปืนปลอดภัยกระบอกนี้ ลองมาดูนะครับที่ตัวปืนทางด้านซ้ายของตัวปืนกันก่อนนะเป็น two-tone นะครับก็คือด้านบนเนี่ยจะออกเป็นสีขาวนะสไลด์เนี่ยทำมาจาก stainless steel นะครับส่วนตัวด้ามหรือว่าโครงปืนเนี่ยทำมาจากอลลอย นะน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับอยู่ที่ประมาณ 32 ออนซ์ ปืนกระบอกนี้เป็นปืนขนาด 9 มิลลิเมตรความยาวลำกล้องเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3.9 นิ้วโดยประมาณ ศูนย์ที่มานะครับกับตัวปืนเนี่ย ศูนย์หน้าจะเป็นศูนย์แต้มจุดสีขาวนะครับส่วนหลังก็เป็นร่องบากจะมีการแต้มนะครับเป็นแถบสีขาวมาให้ตรงกลาง นะเรียกว่าก็มองได้ชัดเจนดีนะครับ ระบบความปลอดภัยของปืนกระบอกนี้ก็จะมีปุ่มลดนกมาให้นะกดลงไปก็จะเป็นการลดนกชิดโครงนะครับแมกกาซีนที่มานะครับกับตัวปืนเนี่ยเป็นแบบ double stack นะครับบรรจุได้ 13 นัดลองบรรจุแมกกาซีนเข้าตัวปืนนะครับก็ทำได้โดยง่าย นะจับถือก็เรียกว่าเหมาะมือมากๆนะครับสไตล์ของ Sig Sauer เนี่ยจับถือกระบอกไหนก็เหมาะมือกระบอกนั้นนะครับยอดเยี่ยมมากๆปุ่มปลดแม็กก็สบายๆนะครับทีนี้ระบบของปืนกระบอกนี้เป็นทั้งซิงเกิลนะแล้วก็ double นะครับจังหวะลากไกก็มีจังหวะฟรีนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ลากเข้าไปน้ำหนักไกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4.4 ปอนด์นะครับโดยประมาณ นะ ก็ถือว่าลากได้แบบสบายๆนะครับมีจังหวะฟรีนิดเดียวนะทำความคุ้นเคยกับตัวไกปืนเนี่ยผมว่าเป็นปืนที่ยิงได้อย่างสนุกนะมากๆนะครับตัวปืนกระบอกนี้ ด้านหน้าก็จะมีราง Picatinny มาให้นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับเรื่องของการถอดประกอบของทั้งตัว Sig Sauer 229 แล้วก็ 220 นะครับ
ทีนี้การถอดประกอบของปืนทั้ง2รุ่นนะครับมีหลักการคล้ายๆกัน นะทั้งตัว 220 Elite นะครับแล้วก็ 229 Combat หลักการคือเคลียร์ปืนนะครับปลดแมกกาซีนก่อนนะครับให้ปลอดภัยเคลียร์ปืนก่อน ทั้งคู่นะครับ ปืนปลอดภัยอีกกระบอกหนึ่งนะครับปลดแมกกาซีน เคลียร์ปืน ให้ปลอดภัยนะครับจากนั้นทำการค้างสไลด์ก่อน นะค้างสไลด์นะครับมันก็จะมีตัวเจ้าตัวคันล็อกนะครับตัวสไลด์เนี่ยให้บิด ตามเข็ม นะครับตามเข็มนาฬิกามาครึ่งรอบแล้วก็ลดสไลด์ลง นะแล้วก็ดันนะครับไปข้างหน้า นะแค่นี้นะครับ เช่นกันนะครับกับตัว Sig Sauer นะครับ220นะเจ้าตัวนี้นะครับ ค้างสไลด์ก่อนแล้วก็บิดคันล็อกสไลด์นะครับ ครึ่งรอบตามเข็มนาฬิกา ลดสไลด์ลง ดันสไลด์ไปข้างหน้านะ เรามาดูที่ตัวโครงปืนนะครับของทั้ง2รุ่นนะจุดแรกที่มีความแตกต่างเลยก็คือน้ำหนักนะครับตัว 220 เนี่ยสแตนเลสทั้งตัว ส่วนตัวนี้อัลลอยนะครับน้ำหนักค่อนข้างเบา นะเบามากนะครับ ข้างในก็จะคล้ายๆนะครับเป็นสไตล์ของ Sig Sauer นะคล้ายๆกัน มาดูที่ ตรงสไลด์นะครับ เนี่ย ปึ๊บนะครับ ลองดูนะ ลำกล้องเนี่ยผ่าน 3,000 นัดมานะครับถือว่าโอ้โห สบายๆเลยนะครับนี่ด้านใน บึกบึนมากๆนะครับ Sig Sauer นะสแตนเลสนะครับ229นะครับตัวนี้ โอ้ถือว่าเยี่ยมเลย เกลียวใสๆนะครับนี่ การประกอบก็ใส่นะครับกลับคืนย้อนขั้นตอนนะเหมือนเดิม ใส่เข้าไปนะครับ เช่นกันนะครับกับตัว220นะครับเมื่อสักครู่เพิ่งยิงไปนะก็จะมีค่าตัวเขม่านะครับเล็กน้อย อันนี้คือขนาด.45นะครับ ยิงไปเมื่อสักครู่นี้ นะ เรียกว่าตัวสไลด์เนี่ยแข็งแรงมากๆแข็งแรงบึกบึนมากๆนะครับสแตนเลส นะด้านนอกเนี่ยปัดนะเรียกว่าเงาเป็นกระจกเลยนะ สวยมากๆนะครับ มีตัวสมอล็อกเข็ม นะเรื่องของความปลอดภัยเรียกว่าครบครันมากๆการใส่ก็ย้อนขั้นตอนนะครับ กลับคืนเข้าไป นะค่อยๆทำนะครับตรงนี้ ใส่ให้ตรงนะ ถอดยังไงก็ใส่อย่างนั้นนะครับย้อนขั้นตอน จากนั้นก็หยิบนะครับเจ้าตัวสไลด์กับโครงปืนเนี่ยประกอบ นะเข้าตามร่องของเขานะครับ เข้าไปตามร่อง แล้วก็ทำการค้างสไลด์ไว้ บิดนะครับคันล็อกสไลด์กลับเข้าที่เดิม เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับลดนกลง เช่นกันนะครับกับตัว220นะ ใส่ตามรางของเขานะครับค่อยๆทำนะครับช้าๆไม่ต้องรีบ อึ๊บ ค้างสไลด์ไว้นะครับแล้วก็บิด เสร็จเรียบร้อย ลดสไลด์ลงนะครับ ถอดประกอบง่าย ดูแลรักษาง่ายนะครับทั้งสองกระบอกนี้ก็หลักการคล้ายๆนะครับคล้ายๆกันในเรื่องของการถอดประกอบ ทีนี้นะครับถึงคิวทดสอบตัว Sig Sauer P229 Combat นี่นะครับ โครงอัลลอยนะน้ำหนักค่อนข้างเบา แมกกาซีนจุได้13นัดนะครับแต่ผมจะทดสอบยิงนะทำกลุ่มกระสุนเนี่ยที่5นัดก่อนนะเป้าทางด้านขวามือ นะครับ พร้อมนะครับยิงช้าๆ ยิงจบปลดแมกกาซีน โอเคครับปืนปลอดภัย มาดูนะครับตัว229 Combat ชุดที่ 1 ชุดแรก ถ้าเผื่อว่านับคะแนนก็อยู่ที่ <laughs> เดี๋ยวนะ48นะครับ หลุดไป2นะแต่ก็ถือว่าโอเคนะครับในกลุ่มกระสุนที่ทำได้ชุดนี้นะครับจะดูเรื่องของระบบการทำงานนะ เจ้าของปืนนะครับคือคุณสัญญาเนี่ยแจ้งว่ากระบอกนี้ผ่าน 3,000 นัดเรียบร้อยแล้ว นะเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับกับลูก นะมีหัวดำนะครับปะปนกันไปเป็นลูก LRN หรือ Round Nose นะครับที่เป็นหัวตะกั่วแบบนี้ นะทั้งดำทั้งหัวตะกั่วธรรมดานะครับดูว่าจะผ่านไหม ยัดไป13นัดเลยนะครับเต็มความจุของแมกกาซีน ลองดู พร้อมนะครับ โอเค ปลดแมกกาซีน ปืนปลอดภัยนะครับ สบาย นะคุมง่ายมากนะครับลองมาดู จุด mark อยู่ตรงนี้นะครับ เห็นศูนย์เดินไกล นะยอดเยี่ยมนะครับการทำงานเนี่ยโอ้โหไหลลื่นดีมากมาอีกชุดหนึ่งนะครับจุไป13นัด นะลองดูนะครับ SIG P229 โอ้โห สบายนะครับปลดแมกกาซีนเคลียร์ปืน ปลดแมกกาซีนเคลียร์ปืน โอเคครับมาก็ จบลงไปนะครับสำหรับการยิงทดสอบตัว SIG Sauer นะทั้ง2กระบอกนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณคุณสัญญานะครับไปยังสูงนะครับที่นำตัวปืนดีๆนะครับทั้งคู่เนี่ยมาให้เพื่อนสมาชิกได้เห็นนะครับและให้ผมเนี่ยยิงทดสอบกันนะครับกระบอกนี้คือ220 Elite นะ.45 ACP นะครับจุได้8นัดสุดยอดนะอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัว229 Combat นะโครงอัลลอยนะครับนี่นะฮะเบาๆนะครับจุได้13นัดทั้งคู่เนี่ยเป็นค่าย SIG Sauer นะเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับเรื่องของชิ้นงานเนื้องานเนี่ยโอ้โหเรียกว่าเนียน นะสมบูรณ์แบบมากๆนะครับโอเควันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ